สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มานอกสถานที่ทุกทีก็จะมากันวันพุธนะ วันนี้ก็มาเป็นวันพฤหัสนะฮะซึ่งมาอยู่นอกสถานที่กัน นะครับ มาวันศุกร์สินะก็ เป็นคลิปสำหรับวันศุกร์นะครับ เช้านี้นะครับเป็นเรื่องของการต่างประเทศที่น่าสนใจฮะการต่างประเทศ เหตุการณ์ระเบิดในเคนยา นะ ก็คงจะเป็นประเด็นทำให้คนไทยได้รับความเดือดร้อน นะครับสถานการณ์ของโลกอย่างอังกฤษ ตอนนี้นะครับก็มีการอภิปราย ไม่วางใจ นะครับนายก รัฐมนตรีเทเรซาเมย์นะครับของอังกฤษซึ่ง เธอชนะเลือกตั้งมาด้วยความยากลำบากในรอบนี้ นะคราวนี้ก็ มาเรื่องของการ Brexit นะสิ่งที่เธอเสนอไปก็เป็นอันตกไป นะครับสภาไม่ยอมรับนะทำให้เธออยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว ไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะปรากฏการณ์เกิดอะไรที่น่าสนใจไปเริ่มต้นที่หุ้นกันก่อนนะฮะ น้ำมันทรงตัวนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกนะฮะแรงหนุนของสถาบันการเงินนะครับ ราคาน้ำมันอันที่จริงแล้วจะต้องเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเพราะว่า โอเปก กับรัสเซียมีการจับมือกันที่จะขึ้นราคาน้ำมัน <coughs> ที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยต่ำสุดในรอบ17 ปี 17 เดือน แต่คราวนี้โอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงแต่สหรัฐฮะไปเหยียบเบรก นะด้วยการส่งไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ไปพบกับ กษัตริย์ของซาอุดิอาระเบีย เจรจาเรื่องของกองกำลัง นะครับ ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาก็มีการระงับ นะการช่วยเหลือ กลุ่มซาอุดิอาระเบียและก็กลุ่มพันธมิตรที่เข้าทำการโจมตีเยเมน นะครับ สำนักข่าว Market Watch นะครับกับสำนักข่าว AFP รายงานว่าราคาน้ำมันขยับขึ้น <coughs> นะครับในกรอบแคบๆหลังจากสหรัฐอเมริกาแพร่กระจายรายงานสต็อกปิโตรเลียมลดลงนะส่วน Wall Street ปิดบวก จาก แรงหนุนสถาบันทางการเงินขณะที่ทองคำดีดตัวท่ามกลางความกังวลทางการเมืองใน อังกฤษนะอังกฤษอย่างที่ผมเรียนเนี่ย กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วเทเรซาเมย์เนี่ยลำบากนะนายกรัฐมนตรีอังกฤษตอนนี้ก็มีการลงมตินะลอดมติไม่ไว้วางใจเดินหน้าเจรจาฝ่าทางตันนะ Brexit ทันที นะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะสำหรับอังกฤษ นะครับแต่ในขณะที่มีการดำเนินการของอังกฤษอยู่นั้นสหรัฐอเมริกากับอังกฤษกำลังทำการเตรียมซ้อมรบในเอเชียในทะเลจีนใต้ เพื่อทำการกดดันประเทศจีน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเทเรซาเมย์ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับได้รับชัยชนะนะครับในการลงมติ ไม่ไว้วางใจในสภา นะครับ ก่อนยื่นการเจรจากับผู้นำพรรคอื่นๆในทันทีนะครับในความพยายามที่จะฝ่าฟันทางตันข้อตกลงแยกตัวจากสหภาพยุโรปนะครับ ที่หรือว่า Brexit นั่นเอง นะครับในระหว่างที่มีการโนโหวตผลมีการโหวตผลประโยชน์ โหวตนะฮะในการไม่ไว้วางใจ นะครับซึ่งเรียกเสียง เฮดังสนั่นจากสมาชิกสภาอนุรักษ์นิยมนะครับของนายกรัฐมนตรีของ เทเรซาเมย์นะฮะเมย์ก็ เชื่อว่านะฮะสภามีหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบ ในหาทางที่จะทำ ตามสัญญา Brexit นะเราจะเดินหน้าทำงานเพื่อ ทำตาม คำสัญญาอันจริงจังจะบอกว่าอย่างนั้นนะ ฉันอยากจะเดินหน้า เป็นเชิญผู้นำพรรคต่างๆมาพบปะเป็นการส่วนตัวแล้วก็ ในการประชุมด้วยสรุปว่าการเรื่องของ Brexit มันต้องมีการล็อบบี้ก็ต้องมีการเจรจา อย่างก็ตามเทเรซาเมย์ก็ล้มเหลวเรื่องสหภาพ อาณาจักรอาจจะเผชิญกับการถอนตัวปราศจากข้อตกลงอันเกิดจากความ สับสนอลหม่านเลื่อน Brexit หรือแม้แต่ทำประชามติเกี่ยวกับ ความเป็นสมาชิกสหภาพ ยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะผมเรียนแต่แรกแล้วถ้าใครเข้าใจยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยนะ <coughs> เรื่องการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป เกิดจากอังกฤษเนี่ยพยายามจะแยกตัวเป็นมหาอำนาจเอง นะครับแล้วก็ จะแยกตัวออกจากสหรัฐอเมริกาและก็จะแบ่งแยกสหภาพยุโรป แต่ปรากฏว่าความแข็งแกร่งของอังกฤษเนี่ยไม่เพียงพอ นะครับเขาก็เลยยื้อกันไปยื้อกันมาเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีการลงประชามติไปเรียบร้อยแล้วนะครับประชาชนเห็นด้วยแล้ว แต่พอเข้าสู่สภาก็ดึงกันไปดึงกันมาดึงกันมาแล้วก็ดึงกันไปฮะเป็นเกมของอังกฤษนะ ถ้ายังไม่เข้มแข็งเขาไม่ดึงออก นะครับอังกฤษปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับก็เป็นรูปแบบต้นแบบการปกครองของประเทศไทย นะของไทยนี่จะมีรูปแบบของอังกฤษ รูปแบบของฝรั่งเศสรวมกัน นะครับนั่นหมายความว่าหลักคิดเนี่ยเหมือนกันนะเขายึดประโยชน์อะไรสังเกตให้ดีอังกฤษก็ยึดประโยชน์ของประเทศ ถ้าประเทศไปทางที่เสียเขาก็ไม่ทำ ถึงแม้ว่า Brexit ไม่ผ่านด้วยการโหวตออกไม่ผ่าน นะครับ เขาก็ทำยังไงต่อฮะเขาก็ยังคงให้นายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์อยู่ต่อเห็นไหมเขายึดอะไรเป็นหลักเขายึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก นะครับ ในขณะที่ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ โรงแรมดุสิต D2 เนี่ยนะในเคนยาเนี่ย ปรากฏว่า ทุนของคนไทยเนี่ย ต้องมารับเคราะห์กับความขัดแย้งครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะสาเหตุเกิดจาก กลุ่มกบฏเนี่ยแค้น นะฮะเรื่องของ เยรูซาเล็มนะที่ทำประกาศให้เป็น เมืองหลวงแล้วก็ไปตั้งสถานทูตสหรัฐอเมริกาในเยรูซาเล็ม นะครับ สำนักข่าว AP รายงานว่ากลุ่มมัสยิดลิยาดนะครับอันซาบับนะครับได้อ้างความรับผิดชอบการโจมตีนะฮะ ดุสิต D2 Complex โรงแรม และอาคารสำนักงานหรูหราของกลุ่มทุนของไทยนะครับในกรุง โนโรบีซึ่งเป็นการปฏิบัติการแก้แค้นนะฮะคำประกาศจากคำประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกานะครับที่รับรองเยรูซาเล็มในฐานะเมืองหลวงของอิสราเอลเป็นมาตรการการตอบโต้ หลักนี้ผมเรียนในสหรัฐอเมริกาเข้าไป นะทำเรื่องเยรูซาเล็มเพราะอะไรต้องการที่จะแบ่งแยกประเทศ นะแบ่งแยกแล้วก็สร้างความขัดแย้งเกิดขึ้นในตะวันออกกลางไปเล่นเกมใหม่หลังจากที่ไปแพ้สงครามซีเรีย ก็ไปใช้เยรูซาเล็มเป็นเครื่องมือ นะในการแบ่งแยกประเทศไปตั้งสถานทูตให้เกิดความขัดแย้งตอนนั้นก็มีการชุมนุมเกิดขึ้นแล้วก็มีการประท้วงแล้วก็ปะทะกันล้มตายกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวหลังจากการที่สหรัฐอเมริกาไปตั้ง สถานทูตในเยรูซาเล็มแล้วก็ยอมรับรับรองให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอลนะครับตรงนั้นก็เลยเป็นประเด็นใหญ่เลยนะมุสลิมแตกเละกัน นะครับ ในขณะที่ รัสเซียและก็สหรัฐอเมริกานะครับได้มีการคุยคลี่คลายข้อพิพาทสนธิสัญญานิวเคลียร์ล้มเหลวสหรัฐอเมริกากำหนดวันเริ่มถอนตัว 2 กุมภาพันธ์นี้ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าจากการประชุมของรัสเซียและสหรัฐอเมริกาล้มเหลวในการ คลี่คลายนะครับคำกล่าวของสหรัฐอเมริกาที่ว่าสหรัฐอเมริกากำลังละเมิดสิทธิสมัยสงครามเย็นฉบับหนึ่งเปิดทางให้สหรัฐอเมริกาถอนตัวจากข้อตกลงดังกล่าวจากการเปิดเผยของ เจ้าที่ของสหรัฐอเมริกา นะก็คือว่าสหรัฐต้องการให้รัสเซียถอนนิวเคลียร์ นะในโลกนี้นะ <coughs> ประเทศที่มีนิวเคลียร์มากที่สุดในโลกนะฮะก็มีคือรัสเซีย รองลงมาก็เป็นสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็ใช้วิธีการกดดันรัสเซียบอยคอตต่อต้าน นะครับแล้วก็ใช้วิธีการกดดันนะฮะ ซึ่งก็ทำแบบนี้เพื่อต้องการให้รัสเซียยุติ การมีนิวเคลียร์แล้วก็ต้องให้มีสหรัฐมีเพียงผู้เดียวหลักที่เขาทำตอนนี้ว่าง่ายนะครับก็เลยมีการเจรจากันไปเจรจากันมานี่แหละคือที่มาของการเจรจาเรื่องมีแค่นี้นะครับ ในขณะที่จีนนะครับตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับนะจากสหรัฐอเมริกาว่ามีการล้ำหน้าในเรื่องของการทหารไปแล้วนะ มากกว่าสหรัฐอเมริกานะครับใน บางกลุ่มนะบางประเภททางเพนทากอนก็ออกมายอมรับ นะครับ สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานตรงกันนะครับว่าจีนกำลังอยู่ในสถานะ ที่สามารถที่จะสร้างอาวุธ ก้าวหน้าที่สุดของโลกบางระบบได้และในทางกรณีที่เหนือล้ำกว่า พวกคู่แข่งของตนเองแล้วนะครับเอกสารการประเมินของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาหรือเพนทากอนนะครับ ซึ่งนำเผยแพร่ นะครับนั่นหมายความว่าสหรัฐจึงบอกว่าจีนเป็น ประเทศที่อันตรายมากที่สุดนะแล้วก็สมควรที่ต้องมีการ ขจัดออกไปเนี่ยนี่คือสาเหตุ นะครับในขณะที่สหรัฐกับแคนาดานะครับ สัญญาไม่ลำเอียงคดีลูกสาวหัวเว่ยโวยจีนจับตัวพลเมืองโดยพละการเนี่ยนะคดีนี้ก็มาจากการต่อต้านสงครามทางการค้าเนี่ยผ่านไปถึงจับนะ เหมิงหว่านโจวนะครับรองประธานกรรมการบริษัทหัวเว่ยนะฝ่ายการเงิน นะซึ่งล่าสุดพ่อเธอก็ออกมาพูดเมื่อวานนี้ นะบอกว่าทรัมป์ดีอย่างโน้นอย่างนั้นนะฮะเพื่อที่จะพยายามที่จะขอให้มีการปล่อยตัวลูกสาวของเธอ ก่อนหน้านี้ <coughs> มีประเทศหนึ่งก็จับกุมเจ้าที่ของหัวเว่ยอ้างว่า ไปเจาะข้อมูลนะของประเทศเขา จำไม่ผิดน่าจะเป็นโปแลนด์ นะครับ สำนักข่าว AFP รายงานว่าสหรัฐอเมริกาและแคนาดาให้สัญญากับกระทรวง กระบวนการกฎหมายที่จะไม่ลำเอียงต่อผู้บริหารของลูกสาวบริษัทโทรคมนาคมหัวเว่ยที่ถูกจับกุมตัวใน แวนคูเวอร์นะครับแคนาดาตามคำเรียกร้องของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งกระพือเสียงโวยวายจาก จีนทำการจับกุมตัว นะครับ พลเมืองของแคนาดาไว้ทั้งหมด13 คน1ใน13 คนถูกกล่าวหาว่าค้ายาเสพติดและศาลจีนลงโทษประหารชีวิต แคนาดาก็โวยวายใหญ่เลยนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ โวยวายอย่างเลยว่าโอ้ยเขาไปกล่าวหาเขาเรื่องค้ายาเสพติด นะฮะมีการถึงขั้นโทษประหารชีวิตเนี่ยรุนแรงเกินไป นะ ประธานาธิบดีทรูโด ก็เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนะแต่จีนก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลยุทธ์อะไร แต่เป็นเรื่องของการค้ายาเสพติดเป็นคดีปกติฮะแต่แคนาดาบอกว่าไม่ปกติ เรื่องต้นเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็มาจากหลัก American First ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเรียกร้องที่จะเดินเกมเพื่อให้คนในสหรัฐอเมริกามีการทำงานมากขึ้นแล้วก็เปิดสงครามทางการค้านะฮะเลิก FTA นะฮะ เรื่องของสิทธิพิเศษทางการค้าเนี่ยยกเลิกนะครับแล้วก็ไปขึ้นภาษี นะครับทำให้ประเทศอื่นก็ต่อต้านเสร็จ ถึงขั้นมีการจับตัวผู้บริหารหัวเว่ย นะฮะก็เป็นการเพื่อที่จะอะไรต่อรองเพราะสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็บอกว่า ถ้าจีนเนี่ยมีการเจรจาต่อรองเรื่องของการค้าเมื่อไหร่นะทรัมป์ก็พร้อมที่จะสหรัฐพร้อมที่จะเข้าไปแทรกแซงในกรณีที่เกิดขึ้นทันทีเลยนะแต่สหรัฐก็จะให้ความเป็นธรรมกับเรื่องเหล่านี้นะแต่ก็ให้แคนาดาจับกุมตัวไว้ก่อน <laughs> นี่คือกลยุทธ์ของสหรัฐอเมริกาน่าสนใจนะ ถ้าเข้าใจศึกษาหลักกลยุทธ์ของแต่ละประเทศน่าสนใจในการจับกุมตัวประกันในขณะนี้ไม่ใช่เกิดขึ้น เฉพาะ เรื่องของสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็จีนเท่านั้นนะเกิดขึ้นระหว่าง รัสเซียก็ทำการจับกุม FBI ไว้ในขณะที่ สหรัฐอเมริกาก็ทำการจับกุมคนของรัสเซียไว้เช่นกัน คนละหมัดนะเนี่ย นะครับว่ากันคนละทาง นะครับในขณะที่อิหร่านเนี่ย ซึ่ง ถูกกดดันจากสหรัฐอเมริกามากห้ามมีอาวุธนิวเคลียร์อิหร่านทำการทดสอบ จรวดขีปนาวุธนะฮะ ในไม่กี่เดือนหลังที่จากล้มเหลวดาวเทียมขึ้นสู่วงจร นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอิหร่านพร้อมจะปล่อยดาวเทียมดวงใหม่ ขึ้นสู่โคจรอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้าหลังจากที่เกิดความล้มเหลวในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจากคำประกาศของประธานาธิบดีฮัสซันรูฮานีนะครับที่เพิกเฉยต่อคำเตือนของสหรัฐอเมริกาและยุโรป ให้หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวดังกล่าวนะเพราะอะไรนะ รัฐต้องการปลดอาวุธนะปลดอาวุธของอะไรของกลุ่ม ตะวันออกกลางอิหร่านเนี่ยมีนิวเคลียร์นะครับนั่นหมายความว่าอะไรเป็นอันตรายต่อสหรัฐพร้อมจะบอมสหรัฐได้ทุกเวลา นั่นหมายความว่าต้องทำวิธีทุกวิถีทางฮะที่จะปลดอาวุธนิวเคลียร์ให้ได้ถ้าปลดอาวุธได้เรียบร้อยเนี่ยไม่มีอะไรมาต่อสู้ฉันมีอาวุธของฉันฉันเป็นอาวุธอันดับ2รัสเซียก็ต้องปลดทุกคนก็มีก็ต้องปลด เกาหลีเหนือต้องปลดแต่ฉันต้องมีได้เพื่ออะไรมีได้เพื่อที่จะใช้ในการต่อรองบางคนถามว่ามีอาวุธไว้ทำไมทุกวันนี้ สหรัฐอเมริกามีทหารไม่เห็นไปรบเลย นะฮะส่งไปก็ไปรบบ้านชาวบ้านเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็โดนระเบิดที่เคนยาเนี่ย นะถูกตอบโต้นะจากกรณีก็ไปตั้งสถานทูตในเยรูซาเล็มเนี่ย นะครับก็มีการฝึกไอซิสสนับสนุนไอซิส บางคนก็ถามว่าประเทศไทยมีไว้ทำอะไร คือการมีอาวุธไว้เนี่ย มันส่งผลต่ออำนาจการต่อรองยิ่งอาวุธที่มีคุณภาพอำนาจการต่อรองยิ่งสูง นะประเทศไหนไม่มีอาวุธป้องกันเนี่ยจะถูกรุกรานทั้งนอกทั้งในประเทศ หลักนี้เป็นหลักสากลนะฮะต้องเข้าใจว่าบางคนว่ามีทหารไว้ทำไม ไอ้พวกต่อต้านโดยไม่รู้ความจริงว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกไงถามว่ามีรปภไว้หน้าหมู่บ้านคุณทำไมนะฮะคุณเปิดไฟไว้ทำไมประเด็นรอบบ้านเปิดทำไมปิดดิ นะครับแล้วคุณใส่กุญแจออกจากบ้านไม่ต้องใส่กุญแจฮะ เปิดกุญแจเปิดประตูบ้านไว้เลยนั่นแหละเหมือนกันนะลักษณะเดียวกันก็ไว้ป้องกันโจร โจรก็มาจากนอกประเทศที่มีศักยภาพ มากกว่านะครับ ในขณะที่วิลเลียม นะครับซึ่งเป็น รัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ของทรัมป์นะยืนยันกับสภาคองเกรสคนนี้ไม่โดนรังแกง่ายๆ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าวิลเลียมบาร์นะครับว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวในการยืนยันการรับตำแหน่งของสภาคองเกรสบอกว่าพร้อมที่จะปกป้องการทำคดีรัสเซีย ยุ่งเกี่ยวนะการเลื่อนเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะครับโดยไม่สนใจ แรงกดดันทางการเมืองย้ำจะเป็นอิสระในการทำงานแต่จะไม่ หลบหากต้องชนกับผู้ที่มีอำนาจนะก็เป็นวาทกรรมใหม่ๆนะ ของคน นะที่จะเข้าดำรงตำแหน่งนะซึ่งแต่งตั้งโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะ ท่าทีของรัสเซียนะฮะมาคราวนี้ที่ผ่านมาก็มีการกล่าวหาว่าทรัมป์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับรัสเซียมีการจับมือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะฮะร่วมมือกันทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ รัสเซียคราวนี้ก็โวยฮะบอกงี่เง่านะคิดได้ไงกล่าวหาว่าทรัมป์เป็นสายลับของรัสเซีย นะครับ สำนักข่าว AP รายงานนะผู้ช่วยระดับสูงของเครมลินนะครับปฏิเสธว่าไร้สาระนะครับต่อคำกล่าวอ้างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำงานเป็นสายลับให้กับรัสเซียท่ามกลางการข้อตกเถียง นะครับที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง รัสเซียกับ โดนัลด์ทรัมป์ นะครับซึ่งผมเรียนแต่แรกนะใครจำได้นะ ผมเคยเรียนว่าความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์นะครับกับความสัมพันธ์ระหว่างวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ย กลยุทธ์ที่รัสเซียทำ <coughs> ตอนนั้นเมื่อปี 2016 ที่มีการเลือกตั้ง นะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ผมบอกว่ายังไงเนี่ย นะรัสเซียต้องให้การสนับสนุน จนเกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศเพราะมันจะทำให้สหรัฐเนี่ยพ่ายแพ้ ถ้าได้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มา แรกๆก็หุ้นส่วนหลายคนนะตามมาจริงหรือเปล่ามันเป็นไปได้รัสเซียสนับสนุนไม่ยุ่งได้ไง จนกระทั่งมีการสอบสวนเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับทำไมรัสเซียอย่างนั้นมีความสำคัญรัสเซียไม่ต้องไปจับมือทรัมป์ต้องเป็นสายลงสายลับไม่จำเป็นในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง รัสเซียมีเป้าประสงค์อย่างเดียว นะครับแทนที่จะมารบกับศึกภายนอกมาสู้กับสงครามในซีเรียตอนปี 2016 กำลังสู้ในซีเรียเลยหนักเลย นะครับถ้าได้ฮิลลารีคลินตันเนี่ยมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำให้รัสเซียทำงานลำบาก นะครับเพราะว่ามีผู้นำที่ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง ตระกูลคลินตันสามีก็เคยเป็นประธานาธิบดีมาก่อน นะ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยวางหลัก ไว้ทางหนึ่ง รัสเซียก็เข้าทำการแทรกแซงด้วยการ ให้ผลโพลเนี่ยออกมาสุดท้ายทรัมป์ชนะ เนี่ยสงครามในซีเรียก็แพ้นะ ก็หลักว่าหลักนี้ก็เรียกว่าอะไรหลักการแบ่งแยกศัตรู แทนที่ว่าจะมานั่งรบเองมาป้องกันปัญหาไปแบ่งแยกศัตรูดีกว่าง่ายกว่านะครับเป็นหลักหลักหนึ่งนะที่ใช้ในหลายๆประเทศนะในประเทศไทยถ้าเข้าใจหลักเหล่านี้ก็สามารถจะนำมาใช้ได้อยู่ที่ว่าวางกลยุทธ์เป็นหรือเปล่าถ้าวางเป็นก็สามารถใช้ได้ไม่ยากนะครับเอาล่ะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกา ร ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ